ไหนๆก็แซวใจแล้วจะถามเลยแล้วกันมีข่าวว่า
ครับ
มดดำมดดำเขาเออเลิกกับพี่อ้ำ
อ๋อ <clears throat> จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้ที่มาที่ไปแล้ว
อืม
เออคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องมาจากว่าคงจะมีมีมี account หนึ่งของของ ไอ จี ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เข้ามาโพสต์ใน ไอ จี ผม ไอ จี คุณนัทรวมถึง ไอ จี ของคนรอบๆข้างผมที่เกี่ยวข้องหมดเนี่ย
อืม
คือเขาอาจจะเป็นคนที่เขียนภาษาไทยไม่ไม่ไม่ชัดหรือไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็มาเข้ามาโพสต์คำพูดว่าอ้าวนัทเลิกกันอย่างงู้นอย่างงี้คือคือเหมือนกับคำพูดที่ไม่ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือผมก็ได้บล็อกไว้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจแล้วล่ะแล้วก็คงจะเข้าไปโพสต์ใน
อ่า อืม อ๋อ
account ของมดดำไปในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เป็นภาพ
เหมือนบอกข่าวเหมือนบอกข่าวอะไรอย่างงี้
เออคือไม่ได้เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกันเลยแล้วเขียนอ้ำนัดเลิกกันชัวร์ confirm คือเป็นคำภาษาไทยที่ที่ไม่ไม่ได้ถนัดภาษาไทยเขียนน่ะ
อืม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 
ผมก็เลยอ๋อก็คงแล้วพอเห็นคอมเมนต์อันนั้น
อืม
มดดำก็เลยมาอ่านแล้วก็คงอธิบายให้ฟังมั้งก็เลยกลายเป็นข่าวต่อต่อเนื่องกันมาซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดจากจุดที่ไม่ไม่ได้มีอะไรเลยครับแล้วก็แล้วก็อยากจะบอกสำหรับคนที่เขียนไว้ตรงนี้ด้วยคือว่าเราก็พยายาม
ข่าวต่อ อืม
พยายามตอบโต้ด้วยการสุภาพที่สุดก็คือเราก็บล็อกไปคือเราไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจแต่เขาก็ยังเข้าไปในใน account ของของหลายๆคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่นอกวงการของเราเองก็แล้วแต่ครับ
อืม
คิดว่าเป็นเอฟ
อ๋อ
ซี แฟนคลับของเราหรือเปล่าคะพี่
เอ่อก็ไม่อาจจะ ไม่ไม่แน่ใจครับแต่คือคนเราก็อาจจะมีทั้งชอบและไม่ชอบนะแต่ว่าบางความคิดเห็นผมว่าก็ต้องเคารพกันไว้นิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็เข้าไปซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันมันไม่ยุติธรรมแล้วก็ เอ่อกรุณาเคารพสิทธิ์ของคนอื่นนิดนึงแล้วกันแค่นั้นเอง
ค่ะพอมันออกมาเป็นข่าวใหญ่โตอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างพี่ตกใจไหมหรือแบบ
ครับแล้วตอนนี้
รู้สึกแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบพอมันกลายเป็นข่าว
ไม่ตกใจครับไม่ตกใจก็แค่งงเฉยๆเพราะว่า
อืม
วันนั้นเนี่ยวันที่วันที่มดดำถามนี่พอดีมีเรื่องงานคุยกันนิดนึง
อืม
เขาก็เลยถามขึ้นมาว่าเอามาจากไหนเอาอะไรมาอย่างเงี้ยคือมันมันไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรแล้วก็จริงๆผมกับคุณนัทก็เพิ่งไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่มีอะไรจริงๆเพิ่งจะมาคุยกันหลังจากที่
เออ อืม ค่ะ เป็นข่าวแล้ว
ใช่ได้เป็นข่าวก็ได้แบบมีนักข่าวมาถามก็เลยถามเอ๊ะมันมาจากไหนอะไรแล้วก็เลยลองลองดูดูกันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรครับคือจริงๆ
อืม
ครับแล้วตอนนี้เขาจบหรือยังเขาหยุดหรือยังในเรื่องการโพสต์ด้วยเขายังบานปลายไปอยู่
มันก็เกิดขึ้นจากคนอื่น อันอันนี้คือผมผมไม่ทราบคือผมไม่ได้ใส่ใจนานแหละแต่บางทีคือเขาอาจจะเข้าไป คอมเมนต์ของคนที่ใหม่ๆขึ้นมาคนก็เอ๊ะทำไมคนนี้คอมเมนต์อะไรแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ก็แค่นั้นเองครับ
ก็ ก็เรียกว่าควรใช้วิจารณญาณในการ
เสพ
ใช่วิจารณญาณนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้
อ่าน
การใช้เทคโนโลยีต่างๆเราก็ต้องใช้ในควบคู่กับวิจารณญาณของเราไปด้วยแล้วก็ความเคารพในสิทธิส่วนบุคคลไปด้วยซึ่งตรงนี้ผมมองว่าสำคัญสำหรับการใช้เทคโนโลยีต่างๆในทุกวันนี้ครับ
อืม อืมอืมแล้วได้มีการพูดคุยกับมดดำถึงเรื่องนี้ไหมคะ
ยังไม่ได้คุยกันอีกเลยแต่เดี๋ยวจะบอกเขาเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าคนนี้เข้าไปเนี่ยก็ควรจะบล็อกเขาไว้ซะเพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์อะไรให้กับใครเลย
เขาใช้ชื่อว่าอะไรพี่พอจำได้ไหม
เอ่อผม พอจำได้แต่ว่าอย่าอย่าให้พูดเลยดีกว่าผมว่ามันมันจะผมก็ไม่อยากจะพูดขึ้นมาแค่นั้นเองครับ
อืมอืมเพราะมันเป็นเรื่องไม่จริงก็เลยอย่าไปอะไรนะ
ใช่ ครับ
นะ
พี่นัทว่าไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสเลยเพียงแต่พอบอกเขาว่าอ๋อ account ชื่อนี้ก็อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อ่าเพราะว่าของพี่นัทเองก็มีไป
มีก็คือตั้งแต่เห็นแรกๆเราก็เอ๊ะเข้ามาบางทีก็คือใช้เราพยายามจะแปลไทยเป็นไทยแต่ก็ไม่เข้าใจแต่รู้ว่าเขาว่าต้องการจะสื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมน่าจะเป็นคนต่างชาติใช่ไหมหรือว่า
<laughs> ไม่ทราบ
อืม